สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวเสื้อเด็กของเชียงใหม่ FC นะครับ ทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่าตอนนี้เชียงใหม่ FC มีเสื้อเด็กแล้วนะครับ ที่เราสามารถซื้อให้เจ้าตัวเล็กของเราที่บ้านได้ ซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสในการสั่งซื้อผ่าน Line Official เรียกว่า Line Shop เรียกว่าครับ Line Shop ของสโมสรเชียงใหม่ FC นะครับ ถ้าใครเป็นสมาชิกตั๋วปีก็น่าจะอยู่ในส่วนของ CMFC Shop เนาะที่เป็น Line ของสโมสร เราสามารถสั่งซื้อผ่าน Line ตรงนั้นได้เลยนะครับ โดยที่สามารถแจ้งรายละเอียดให้เขาว่าเราต้องการเสื้อไซส์อะไรนะครับ ไซส์อะไร ไซส์เด็ก ไซส์ผู้ใหญ่นะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็บอกเขาไปเลยนะครับ เขาก็จะขอรายละเอียดเรา แล้วก็แจ้งวิธีการชำระเงินมานะครับ ซึ่งผมมีโอกาสในการซื้อเสื้อไซส์เล็กสุด เมื่อลูกผมยังเล็กอยู่เลยนะครับ ก็เลยสั่งซื้อเสื้อไซส์เล็กที่สุดของเชียงใหม่ FC มา ก็สะดวกดีครับ เขาสามารถส่งผ่านไปรษณีย์มายังที่บ้านเราได้ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นแบบนั้น ซึ่งอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าพวกเราเป็นสมาชิกตั๋วปีนะครับ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ด้วยในการซื้อของที่ระลึกและของอะไรต่างๆของสโมสรนะครับ โดยที่สมาชิกตั๋วปีมีส่วนลด 10% นะทุกคน ทุกคนรู้หรือยังว่าเรามีส่วนลดตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราจ่ายในราคาที่ลดลงได้อีกนะครับ อีก 10% ก็ถือว่าพอสมควรในการสั่งซื้อเสื้อหรือว่าของที่ระลึกต่างๆนะครับ ลองไปใช้สิทธิ์กันดูนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทางด้านหน้าและด้านหลัง
ส่วนแรกเรามาดูกันส่วนของโลโก้สโมสรนะครับ ถ้าเป็นโลโก้ของ อันนี้ผมให้ดูเสื้อของไซส์ M ของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีแบบโลโก้ที่มีขนาดประมาณ 2 นิ้ว แต่ถ้าเราไปดูไซส์เด็กนะครับ โลโก้ก็จะเล็กลงนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณก็จะถูกย่อส่วนลงนะครับ อันนี้คือเอามาเทียบกันให้ดูนะครับว่ารูปแบบต่างๆ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของโลโก้ส่วนของสปอนเซอร์ครับ โลโก้สปอนเซอร์ของเสื้อไซส์เด็กเนี่ยก็จะถูกลดขนาดลงนะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้เราเอามาเทียบกันนะครับว่าทั้งสองแบบนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ ตรงโลโก้ของสโมสรเด็กเนี่ยก็จะเล็กลง แล้วก็รวมไปถึงโลโก้ของสปอนเซอร์นะครับ ก็จะมีขนาดย่อส่วนลงนะครับ โลโก้ของโวเองก็มีขนาดเล็กลงด้วยตามขนาดของเสื้อนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆอยู่กันครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อนะครับ แล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับ มีโลโก้เมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กลง ลองเอาโลโก้เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ มาเทียบกันนะครับ ฝั่ง
นี่ครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นแบบของเด็กเนาะแต่ฝั่งขวาเป็นของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กมากสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเสื้อ อันนี้คือเอามาทาบกันคือเป็นเสื้อไซส์ M นะครับ กับไซส์เด็กนะครับ ไซส์เด็กที่ผมสั่งมาขนาดเล็กสุดตรงนี้ ถ้าผมดูจากไซส์ที่เขาใส่มาตรงคอเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ XL ไม่แน่ใจว่าเขาปั๊มในส่วนของสัญลักษณ์มาเป็นไซส์เล็กสุด ผมสั่งเขาไซส์เล็กสุดนะครับ ได้มาเป็นไซส์ XL ก็น่าจะเป็นเขาใส่มาไว้เฉยๆหรือเปล่า ให้รู้ว่าเป็นเสื้อของยี่ห้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆถ้าไซส์เล็กสุดก็น่าจะเป็นไซส์ SS หรืออะไร XS อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ใส่เป็น XL ก็ตามนั้นนะครับ แล้วส่วนราคานะครับ ถ้าดูจากป้ายนะครับ เสื้อไซส์เด็กจะราคาอยู่ที่ 590 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นเสื้อไซส์ผู้ใหญ่เนี่ย ดูจากป้ายคือ 650 บาทนะครับ 650 บาทตรงนี้ ซึ่งข้อดีของบังเอิญผมสมัครเป็นสมาชิกตั๋วปีของสโมสรนะครับเชียงใหม่ FC ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็มีส่วนลดอีก 10% เนาะ ดังนั้นเสื้อตัวนี้จาก 590 บาทก็จะลดอีก 10% ก็ลดไปอีกประมาณ 60 บาทอ่ะ 59 บาทนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 500 กว่านิดๆนะครับ แต่ถ้าส่วนในส่วนของเสื้อผู้ใหญ่ตรงนี้ 650 บาท ลดไปอีก 65 บาทเนาะ ก็จะเหลือประมาณ 595 บาทนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ตั๋วปีกันได้ครับ ในส่วนของใครที่มีลูกนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อเสื้อแบบนี้ให้เด็กๆใส่ได้นะครับ